มีพระภาคทรงอุปมาเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย นะ ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้น เขาย่อมมีความอาลัย นะย่อมมีความห่วงใยนะ อุปทานยังมีอยู่ เขาจะมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสิ่งนั้น แต่เมื่อใดฉันทะราคะนันทิตัณหาของเขาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว เขาย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้น เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายนั่นคือขันธ์ห้า เรารู้จักผู้ยึดติดที่พระองค์เรียกว่าสัตตานังหรือสัตตะสัตตาสัตโต ที่เป็นผู้เข้ามายึดขันธ์ห้า ธรรมชาติอันนี้ มีฉันทะราคะนันทิในขันธ์ห้า ได้ตรัสไว้กับราธะซึ่งราธะถามพระผู้มีพระภาคว่าคำว่าผู้ยึดติดคืออะไร ผู้ยึดติดคือคำว่าสัตว์ คำว่าสัตว์สัตว์คืออะไรพระเจ้าข้านะพระผู้มีพระภาคตอบว่า ราธะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์นะ หรือถูกเรียกว่าผู้ยึดติด สัตว์หรือสัตตานังนั้น พระองค์จึงเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย แต่พอความ พอใจความกำหนัด ความเพลินความอยาก หมดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะ ทำลายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายด้วยมือและเท้าของเขา พระองค์ก็บอกให้เราเนี่ยทำลายขันธ์ห้าคือเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายให้ถูกวิธี จงกระจัดกระจายให้ถูกวิธีจงทำลายจงขจัดให้ถูกวิธี เรามาแล้วเราจะรู้ว่า พระผู้มีพระภาคสอนให้เราว่าเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจายย่อมไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งอะไรซึ่งขันธ์ห้า นะ เรามาที่นี่แล้วเราจะรู้จักว่าพระผู้มีพระภาคสอนให้เราเนี่ยไม่เอาจิตเข้าไปหาอารมณ์ เพราะพระองค์ตรัสสอนว่าเข้าไปหาไม่หลุดพ้นไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น